สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Change into Magazine วันนี้ดิฉันพามาที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ รอยพระพุทธบาท ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารหลังนี้ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ ที่วัดพระธาตุซึ่งเป็นจุดที่ท่านเจ้าวาดได้บอกกับเราไว้นะคะ ดิฉันจะได้แพนกล้องให้คุณผู้ชมได้นมัสการไปพร้อมๆกัน ตรงนี้คือคำบูชารอยพระพุทธบาท ขอให้ทุกคนนั้นได้นึกถึงเขาเรียกว่าการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ท่านเป็นองค์พระศาสดา และรอยพุทธบาทนี้ก็มีมาประมาณพันกว่าปีแล้วนะคะ วัดแห่งนี้ ครูบาพรหมาท่านเป็นผู้ที่เรียกว่าปฏิบัติ พัฒนาจนเป็นที่รู้จักในขณะนี้เจ้าวาดองค์ปัจจุบันท่านก็คือ ท่าน พิทักษ์ธรรมนะคะท่านเจ้าคุณพิทักษ์ธรรมพุทธบาท อันนี้เราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูด้วยสติการเจริญสติ ปัญญา แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดิฉันพาคุณผู้ชม Change into Magazine มาดูรอยพุทธบาทหากใครยังไม่ได้เดินทางมาจังหวัดลำพูนที่นี่คือจุดสำคัญที่หากเดินทางมาท่องเที่ยว แล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะวัดแห่งนี้ค่ะ ขอทุกท่านได้กราบนมัสการไปพร้อมๆกับเรานะคะ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สาธุค่ะ Change into Magazine สวัสดีค่ะ